3 คาถาลับให้คุณจับความสำเร็จแบบซุปตาระดับโลกค่ะ และใครๆนะคะก็เห็นนะคะว่าตอนนี้นะคะน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะเป็นศิลปินระดับโลกไปเรียบร้อยแล้ว และซุปตาระดับโลกหลายๆคนนะคะไม่ว่าเป็นซุปตาฮอลลีวูดหรือว่าน้องลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ในหลายๆเรื่อง แล้วก็ในหลายๆเคล็ดลับความสำเร็จที่เขาได้มาค่ะ ข้อแรกนั้นก็คือการตัดสินใจ 100% ค่ะ ว่าฉันชีวิตนี้เกิดมาและฉันจะต้องประสบความสำเร็จระดับโลกเป็นให้ได้มีให้ได้ค่ะ โดยเฉพาะการเป็นค่ะต้องตัดสินใจอย่างแน่วแน่ 100% ก่อนค่ะ ข้อ 2 นั่นก็คือเชื่อและมั่นใจ 100% ค่ะ ว่าตัวเองทำได้มีได้เป็นได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ อยู่ให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคนค่ะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ถูกที่เนี่ยนะคะ มันก็เหมือนเราปลูกข้าวถูกนาค่ะ มีเมล็ดพันธุ์ดีแล้วก็ต้องมีดินน้ำลมไฟมีสิ่งแวดล้อมที่ดีๆ สนับสนุนเราให้เราไปอยู่ในที่ที่ไกลระดับโลกได้ค่ะ ข้อ 3 นั่นก็คือ ปิดตาปิดหูจากบุคคลหรือสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ได้สนับสนุนเรานะคะ แล้วก็เปิดตาเปิดใจนะคะ รับแต่ กำลังใจดีๆค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆโดนตัดกำลังใจนะคะ จากคนที่ไม่สนับสนุนเราจากคนที่แอนตี้เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เพื่อนๆก็จะรู้สึกว่าโดนดึงลงแล้วก็ถ่วงลงค่ะ และถ้าเกิดว่ากำลังใจเนี่ย มันจะได้จากคนที่เห็นคุณค่าของเราเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นใครนะคะ ว่าเราจะเป็นคนธรรมดาหรือคนระดับโลกเนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตตัวเองสิคะว่า เวลาที่มีคนเห็นคุณค่าของเรา คนที่รักเราเนี่ยเขาจะสนับสนุนเราตลอดไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหน ไม่ว่าเราจะตอนนั้นเราจะอยู่ในช่วงขึ้นหรือช่วงลงเขาจะคอยดึงเราขึ้น ให้กำลังใจพุชเราขึ้นตลอดค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ต้องการออกกล้องยังไงให้สวยหล่อออกกล้องยังไงให้ดูดี เสน่ห์หน้ากล้องออร่าหน้ากล้อง ออกกล้องยังไงให้มีเสน่ห์ออกกล้องยังไงให้ดูดีดูแพงดูปัง ออกกล้องยังไงให้เฮงปังดังรวย ออกกล้องยังไงให้ตัชออกกล้องยังไงให้เฮง ใครที่อยากรู้เคล็ดลับเทคนิคดีๆส่วนตัวอะไรเกี่ยวกับทอฟฟี่ก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาส่วนตัวหรือ private coaching ก็ทักทอฟฟี่มาได้ที่ inbox นะคะ และเราเจอกันในคอร์สค่ะ ขอบคุณค่ะ